อย่าลืมกด subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะ ก็ขอบพระคุณทุกยอดวิว ขอบพระคุณทุกช่องทางที่ติดต่อติดตามกันนะคะ ก็อย่าลืมค่ะสำหรับพี่ๆนะคะ เพื่อนๆน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทช่องนี้แล้ว อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ช่องนี้ไว้ด้วยที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมกด กระดิ่งนะคะ ก็เวลาน้องปาอัพคลิปนะ ก็จะได้ระบบจะได้แจ้งเตือนนะคะ ก็จะได้เห็นคลิปสวยๆงามๆวัตถุมงคลนะคะ ที่สวยๆนะคะ มีกิจกรรมนะคะ ก็จะได้ร่วมกิจกรรมทันเวลาเนาะ เวลาที่น้องปาทำกิจกรรมกันนะคะ ก็ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้ว เดี๋ยวมีกิจกรรมแน่นอนนะคะ ที่จะทำกันก็อย่าลืมค่ะ กด subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งไว้ด้วยนะสำหรับด้านหน้านี้ค่ะ นี่เลยมาแล้วสำหรับขุนแผน เจ็ดสิบห้า ปีนะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นสร้างพระใหญ่นะคะ หลวงตาขึมที่วัดผักขะนะคะ วัดผักขะที่จังหวัดศรีสะเกษอีกหนึ่งเกจิคณาจารย์ของอีสานใต้นะคะ ที่มีลูกศิษย์ลูกหา รักและศรัทธาเยอะแยะมากมาย หลวงพ่อน่ารักมากๆนะคะ มีเมตตากับลูกศิษย์ทุกๆคนเลย อารมณ์ดีมากๆ หลวงพ่อเมตตามากๆเลย พี่ๆท่านไหนที่ไปศรีสะเกษหรือว่าอีสานใต้เนาะ ก็อย่าลืมนะคะ แวะเวียนนะคะ ไปกราบหลวงพ่อด้วยนะคะ ก็เข้าไปกราบหลวงพ่อเพื่อเป็นสิริมงคลเนาะ ก็จะปีใหม่แล้วนะคะ ถ้าใครได้กลับบ้านเนาะ กลับทางอีสานใต้หรือว่าไปที่ศรีสะเกษนะ ก็อีกหนึ่งเกจิคณาจารย์ค่ะ สำหรับด้านหน้านี้ค่ะ ถือว่าเป็นขุนแผนนะคะ อีกหนึ่งรุ่นที่ทุกๆคนเนี่ยได้ร่วมบุญนะคะ ถือว่าท่านไหนที่เช่าจองนะคะ ก็จะได้ร่วมบุญสร้างพระใหญ่ด้วย หลวงพ่อกำลังจะสร้างพระใหญ่นะ ทางร้านเกจิมหาเวทเหลืออะไรกันบ้างสำหรับรุ่นนี้น้องปาลองแกะออกมาแล้วก็สวยงามมากๆเลย สีสันสวยงาม แล้วก็มีรายการลุ้น แล้วก็เป็นรายการแยกด้วย เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเนาะว่ามีอะไรบ้างด้านหน้านี้เลย สวยไหมคะ นี่ ที่เป็นกล่องกำมะหยี่นี้นะคะ เป็นรายการนำฤกษ์อืม มี อ่า เดี๋ยวเรามาดูซิ มีสามรายการนะคะ รายการนำฤกษ์เนี่ยมีสามรายการ แต่น้องปาไม่รู้ เพราะว่าพอดีน้องปาสั่งมาเนี่ย <laughs> ก็คือสั่งมาเท่ากันหมด แล้วเขาก็ไม่ได้แปะสติกเกอร์ลำดับรายการมาให้นะคะ แต่จากที่น้องปา ดูใบกราฟิกเนาะที่น้องปาดูใบกราฟิกนะคะ ก็เรียงตามนี้เลยค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะนำเลิกนะคะ เขาก็สีนี้ สีออกแบบแดงๆนะคะ เป็นเนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์ค่ะ ตะกรุดทองคำหนึ่งดอกนะคะ แล้วก็ด้านหลังฝังงาช้างนะคะ ส่วนรายการที่สองเนี่ยเป็นเนื้อนำเลิกนะคะ เนื้อชานหมากค่ะ ฝังตะกรุดทองคำหนึ่งดอกนะคะ แล้วก็ด้านหลังฝังงาช้างเช่นกันส่วนรายการที่สามน้องปาแกะออกมาแล้วได้สวยงามมากๆเลย เพราะว่ามาอย่างละครึ่งเลยนะคะ สวย เพราะว่าจากที่ดูกราฟิกเนาะ บางทีก็ครึ่งไม่ไม่ตรงบ้างนะคะ ครึ่งเฉียงบ้าง ครึ่ง ดำไปอยู่ซ้ายขวาไปอยู่ซ้ายบ้างนะคะ ก็คือพระผงเนาะ อย่างที่ปาบอกนะคะ คือไม่ไม่ใช่พระแบบเหมือนโรงงานที่แบบจะเป๊ะนะ อันนี้รายละเอียดเขาสวยงามมากๆ แล้วก็เนื้อสวยงามมากๆเลย สำหรับรายการนี้เป็นเนื้อนำฤกษ์เนื้อว่านมงคลหนึ่งร้อยแปดค่ะ สีทูโทนหยินหยางนะคะ ฝังตะกรุดทองคำนะคะ แล้วก็ด้านหลังฝังงาช้าง เดี๋ยวมาหยิบให้ดูนะ ส่วนด้านนี้น้องปาลองแกะออกมานะคะ กล่องแดงๆนี้น้องปาแกะออกมาเป็นรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคค่ะ ส่วนลุ้นเนื้อลุ้นโชคเนี่ยน้องปาแกะออกมาแล้วสีโทนเดียวกันเลยนะบอกว่า น่าจะสีโทนเดียวกันไหม สีแบบสีเขียวๆเนาะ เดี๋ยวน้องปาดูใบแป๊บนึงรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคเนี่ยเขามีให้ลุ้นห้าเนื้อนะคะ ให้ลุ้นห้าเนื้อ น่าจะใช่นะเดี๋ยวก่อนดูดูแบบหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าให้ลุ้นห้าเนื้อนะคะ สวยงามมาก เห็นไหม มีเนื้ออะไรกันบ้าง มีเนื้อชานหมากค่ะ มีเนื้อผงใบลานปิดแผ่นทอง มีเนื้อผงใบลานฝังพลอยเสก เนื้อเขียวมรกต แล้วก็เนื้อเขียวงาช้างนะคะ ตะกรุดทองคำก็เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า ตะกรุดเงินสองร้อยเก้าสิบเก้าดอก ตะกรุดทองแดงสามร้อยเก้าสิบเก้าดอกนะคะ จำนวนสร้างน้อยมากเลยสำหรับรุ่นนี้ ถึงว่าแป๊บเดียวยอดเต็มยอดหมด อ่ะ นี่ อ่ะให้ชมนิ่งๆชัดๆ นี่นะคะ น้องปลาแกะออกมาเนี่ยลุ้นออกมาน่าจะได้เนื้อเขียวมรกตนะ สวยงามมากๆเลย คือรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคนะคะ ด้านหลังนี้กล่องสีแดงๆก็เขาซีนมาเห็นไหมน้องปลาไม่ได้แกะนะคะ น้องปลาแกะให้ดูให้ชมเพียงเท่านี้เป็นตัวอย่างให้ชมนะคะ จะได้จะได้รู้เนาะว่าลักษณะนะคะของขุนแผนนะคะ เป็นพิมพ์อะไรทรงอะไรนะคะ ก็ไปแกะลุ้นกันเอาเองนะคะ ไม่รู้ว่าด้านในเนี่ยจะได้เนื้ออะไร ส่วนด้านหน้านี้ที่เป็นกล่องกำมะหยี่นี้อย่างที่บอกค่ะ เป็นเนื้อรายการนำเลิกมา มาชมกัน จากใบกราฟิกที่ดูนะ จากใบกราฟิกที่ดูที่ที่ดูกราฟิกที่เขาแจ้งรายการเนื้อนะคะ เนื้อเนี้ยคือกล่องสีเขียวเนี่ย เป็นรายการเนื้อกระเบื้องโบสถ์ สวยไหม สวยนะคะ เคลือบมา เป็นรายการนำเลิกนะคะ สวยงามมากๆเลย แล้วน้องปลาที่สำคัญคือน้องปลาสั่งมาเนี่ยคือสั่งมา <laughs> สั่งมาเท่ากันด้วยนะ ด้านหลังนะคะ มีโรยพลอยโรยพลอย โรยพลอยโรยแร่นะคะ โรยออปชั่นเยอะแยะมากมายเลย เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่หลวงพ่อดังขุนแผนด้วยนะ เบี้ยแก้ชานหมากนะคะ ขุนแผนนะคะ หลวงตาขึมนะคะ ที่จังหวัดศรีสะเกษ อีกหนึ่งเกจิคณาจารย์ที่ ลูกศิษย์ลูกหา เข้าไปเยอะมากมากเลยตอนนี้นะคะ แล้วหลวงพ่อกำลังสร้างพระใหญ่ด้วย นี่ ก็จะต่อโค้ดนะคะ ต่อโค้ดต่อเลขชัดเจนค่ะว่านำฤกษ์นะคะ นี่ต่อโค้ดต่อเลขชัดเจน น้องปาก็อืมทันมาอย่างละสาม แล้วก็เขาไม่ได้แปะสติกเกอร์มา เลยไม่รู้รายการว่าอะไรเป็นอะไรเลย นี่สวยเนาะน้องปาแกะออกมาได้สวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ก็อย่างที่บอกค่ะ งานมวลสารเนี่ยนะ คือแล้วแต่เลยค่ะ จะโรยไม่ได้โรยเป๊ะๆๆๆนะคะ สวยงามมากๆเลย แล้วแต่ว่ามวลสารอะไรไปอยู่ตรงไหนนะคะ มีเสน่ห์ทุกองค์จะมีเสน่ห์ที่แตกต่างกัน เพราะว่างานไม่ได้เหมือนกัน ด้านหลังฝังงาช้างด้วยนะคะ มีเลขมีโค้ดชัดเจน อันนี้เป็นตะกรุดทองคำนะ เพราะว่าเป็นเนื้อนำฤกษ์นะคะอ่ะเนื้อเมื่อกี้นี้นะคะ เป็นเนื้อว่าน เออเป็นเนื้อชันหมากค่ะนี่ น่าจะใช่เนาะ ความจริงชันหมากต้องสีแดงๆจริงไหม เออแต่ในใบใบกราฟิกอะค่ะ จากที่เห็นน่ะ คือเนื้อชันหมาก เออเนื้อชันหมากเขาออกเป็นสีนี้ เป็นสีออกโทนน้ำตาล แต่ว่าเนื้อที่เป็นกระเบื้องหลังคาโบสถ์อะ เป็นโทนแดง อืม แต่อันนี้คือชัดเจนแน่นอน เพราะว่าเป็นหยินหยางนะคะ สวยงามมากๆ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่สวยแล้วน้องปาก็แกะได้สวย และที่สำคัญแกะออกมาจากเนี่ย แกะออกมาให้เป็นตัวอย่างนะ สวยงามจริงๆ ที่สำคัญเลยคือเลขตัวเดียวด้วย นี่เลขสี่นะคะ การเงินนะเลขสี่เนี่ยปาจะบอกให้หยินหยาง เออ balance กัน <laughs> นำฤกษ์นะคะ เลขสี่นะ แล้วก็มีฝัง งาช้างนะคะ นี่ สวยน้องปลาแกะออกมาแล้วแบบได้สวยทั้งสามองค์เลยดูสิ นี่ค่ะ เห็นไหม สวยงามมากๆ ส่วนด้านนี้นะคะ เป็นรายการเนื้อเขียวมรกตเนาะ น้องปลาได้โทนสีเขียวมรกตนะคะ เป็นเนื้อเขียวมรกต ก็มีอะไรบ้าง แกะออกมานี่คือรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคนะคะ เป็นเขียวมรกตแล้วน้องปลาก็ได้ฝังตะกรุดทองแดง หนึ่งองค์ก็คือองค์นี้ฝังตะกรุดทองแดงนะคะ แต่เนื้อแบบสวยเคลือบมาได้สวยงามนะคะ นี่ โรยพลอยโรยแร่ เยอะแยะมากมาย ได้เลขตัวเดียวด้วย ไม่ใช่ตัวเดียว เลขเลขสองหลักค่ะ แต่ก็ถือว่าเป็นเลขต้นเนาะ สวยงามมากๆ ถือว่าแกะออกมาได้ดีมาก วันนี้มือดี วันนี้ฝนตกถล่มทลายเลยค่ะ ฝนตกหนักมาก ส่วนองค์นี้นะคะ นี่ ได้เลขหลักหนึ่งอยู่หลักร้อยนะคะ องค์นี้ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ฝังตะกรุดนะ แต่ก็สวยงามไม่แพ้กันเลยค่ะ สวยมากๆ ถือว่ารุ่นนี้เนื้อสวยอยู่ ก็แบบว่าเป็นในการลุ้นเนื้อลุ้นโชคนะคะ อย่างที่บอกค่ะ มีห้าโซน ห้าสีนะคะ ห้าเนื้อ อย่างที่น้องปาแจ้งก็ไปลุ้นกันเอาเนาะว่าจะได้เนื้ออะไรโทนไหนกันนะคะ ก็ไปแกะกันเอา ก็ขอให้ได้เนื้อที่ชอบ เนื้อที่ใช่ เนื้อที่ตั้งใจอยากจะได้กันนะ อ่ะ ก็เดี๋ยวน้องปาจะทิ้งลิงก์นะคะ ช่องทางการติดต่อไว้ให้นะ แล้วก็ราคานะคะ แจ้งเอาไว้ก็เลื่อนลงไปในคอมเมนต์เนาะ ด้านล่างของคลิปนะคะ น้องปาจะปักหมุดเอาไว้ให้นะคะ เป็น เป็นคอมเมนต์แรกนะ จะปักหมุดเอาไว้ให้ อ่ะ โอเคค่ะ เหลือตามนี้นะคะ นี่ ที่น้องปาไอ้นี่ไว้นี่ เหลือตามนี้เลยนี่อ่ะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม อย่าลืมค่ะ รับชมคลิปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ ช่องร้านเกจิมหาเวทช่องนี้ด้วยนะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สนจองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวท สวัสดีค่ะ